รู้จักปางทั้งแปดของพระแม่ลักษมีขอโชคลาภความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งความร่ำรวยความรักความงามและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งวันนี้สนุกโฮโรสโคปจะพาทุกคนไปรู้จักกับพระแม่ลักษมีแปดปางหรือที่เรียกว่าพระอัศตลักษมี ผู้ซึ่งประทานพรให้แก่ผู้ที่บูชาหรือระลึกถึงพระแม่โดยแต่ละปางของพระแม่ลักษมีนั้นจะมีความโดดเด่น และประทานพรในด้านใดบ้างไปดูกันเลยค่ะ พระอาทิลักษมีเป็นผู้ที่โดดเด่นในด้านความคิดริเริ่ม ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งผู้ที่บูชาพระแม่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการที่จะเริ่มทำโครงการ หรือกำลังคิดจะริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งหากบูชาพระแม่ปางนี้ ก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำอยู่จะผ่านฉลุยอย่างง่ายดาย พระธัญลักษมี เป็นผู้ที่ให้เกี่ยวกับความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ด้านการเกษตร โดยเชื่อว่าหากกราบบูชาพระแม่ก็จะช่วยในเรื่องของการผลิดอกออกผล พืชพันธุ์ทางการเกษตรมีความอุดมสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามก็ได้มีความเชื่อว่าพระแม่โพสพก็คือพระแม่ลักษมีในปางพระธัญลักษมีด้วย พระวิชัยลักษมีพระยลักษมี เป็นผู้ประทานชัยชนะหรือการต่อสู้เชื่อว่าพระแม่ปางนี้เป็นปางที่จะช่วยให้ชนะอุปสรรคทั้งปวง การประสบความสำเร็จและยังช่วยขจัดความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อขอพรแล้วก็จะมีความฮึกเหิมมากขึ้น พระคชลักษมี เป็นปางที่ทรงอำนาจมาก โดยพระองค์จะอยู่ในลักษณะทรงช้าง จึงเรียกพระองค์ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งช้าง หรือผู้มีช้างเป็นบริวารนับว่าเป็นปางที่มีความหรูหราส่วนใหญ่จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ การเป็นเจ้าคนนายคนเชื่อว่าหากได้บูชาจะไม่เกิดความตกต่ำในชีวิต พระสันตนลักษมี เป็นพระแม่แห่งการคุ้มครองบุตรผู้คนมักขอพรพระองค์ในเรื่องเกี่ยวกับบุตร หรือขอให้ครอบครัวเกิดความสุขสันต์ ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสุขในครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นเทวีแห่งการดูแลครอบครัวก็ว่าได้ พระวีรลักษมี พระองค์เป็นปางที่เกี่ยวกับชัยชนะ แต่เป็นชัยชนะแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเชื่อว่าผู้ที่บูชา จะเป็นที่น่าจดจำมีชื่อเสียงแบบยิ่งใหญ่ไพศาลได้รับคำชมจากผู้อื่นและมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ทั้งพระแม่ยังช่วยขจัดเพศภัยร้ายให้หมดสิ้นไปด้วย พระอิศวรยลักษมีวิทยาลักษมี พระองค์เป็นปางที่เกี่ยวกับความรอบรู้เป็นผู้ที่ประทานความรู้ประทานเกี่ยวกับศิลปศาสตร์หรือวัฒนธรรม รวมถึงประทานพรความมั่งมีถึงเก้าประการอาทิการให้โชคการเสี่ยงโชคต่างๆ พระธนลักษมีเป็นปางที่โดดเด่นในด้านทรัพย์สมบัติประทานพรความมั่งคั่งและความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่บูชา